ทุกวันนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าสุขภาพแล้วนะครับ We Coffee กาแฟอาราบิก้าแท้ชั้นดี ผสมสารสกัดสมุนไพร 23 ชนิด เพื่อคอกาแฟและผู้ที่รักสุขภาพ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 13 นะครับ มีนาคม 2564 นะครับ พบกับ Coffee Man Today เช่นเคยครับ กับสาระดีๆเพื่อสุขภาพมาฝากทุกท่านนะครับ เราอยู่กับเช้าวันเสาร์นะครับ วันพักผ่อนของหลายๆท่านนะครับ แล้วก็วันทำงานของหลายๆท่านด้วยเช่นกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ เช้านี้อากาศเย็นสบายครับผม เดี๋ยววันนี้เรามารับฟังสาระเพื่อสุขภาพนะครับ ท้องเสียบ่อยอีกหนึ่งต้นเหตุของริดสีดวงทวารนะครับ เหมือนเดิมครับเราอยู่กับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท We-Success นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น We Coffee นะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพ 23 in 1 นะครับ We Coffee S นะครับ กาแฟคอลลาเจนลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะครับ แล้วก็ V Fiber นะครับ ที่สุดของ Detox ขับล้างสารพิษของเรานะครับผมก่อนอื่นเราก็มาจิบกาแฟกันไปคุยสาระดีๆกันไปดีกว่านะครับ นี่เลยครับพระเอกของเรานะฮะ We Coffee 23 in 1 นะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ กาแฟถังเช่านะครับ ที่จะให้ท่านมากกว่าสุขภาพนะครับ หลายๆท่านนะฮะคงจะเคยทานกาแฟของเราไปแล้วนะครับผม ไม่มีน้ำตาลนะครับ ไม่มีครีมเทียมนะครับผมเนี่ยฮะ เป็นเจด้วยนะครับ ทุกวันนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปมากกว่าสุขภาพแล้วนะครับ หลายๆท่าน หลายๆคน หันมาสนใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะครับ แล้วบ้านเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทานง่ายครับ ฉีกซองเติมน้ำร้อนนะครับผม นี่เลยฮะแก้วใสๆนะครับ มาเลยมาเลย 1ห่อมี15ซองนะครับ 1ซองมีอยู่20 กรัมนะครับผม 1ห่อราคา250 บาทนะครับ 2ห่อราคา500 บาทนะครับ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นี่เลยนะฮะ เป็นเนื้อแบบนี้นะครับ ก็มีในปริมาณ 20 กรัม นะครับผม ฉีกซองเสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำร้อนกันดีกว่านะครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ เดี๋ยวเทน้ำร้อนกันไปนะฮะ ชอบเข้มมากเข้มน้อยก็ ใส่กันเอาไปเองเลยนะครับ สำหรับ Coffee Man ก็ประมาณนี้นะครับ จิบกาแฟกันไปคุยสาระดีๆกันไปนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับวันเสาร์นะครับผมที่ 13 มีนาคม 2564 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รับฟังไม่ว่าจะเป็น ทาง Facebook Fanpage นะครับ หรือว่าทาง YouTube ด้วยนะครับผม นี่เลยฮะหอมมากเลยครับ เดี๋ยวจิบกาแฟกันไปคุยสาระกันไปนะครับ ท้องเสียบ่อยนะครับ อีกหนึ่งต้นเหตุ ริดสีดวงทวารนะครับ ทุกท่านครับ เรามาถึงยุคที่ว่าสาวๆนะครับ เริ่มใส่ใจกับเรื่องของน้ำหนักและรูปร่างกันแล้วนะครับ ถ้าดูแลตัวเองด้วยการควบคุมอาหารนะครับ เสริมด้วยการออกกำลังกายก็ดีไปครับ แต่สาวๆบางท่านนะครับ มีความเชื่อแบบผิดๆที่ว่าการขับถ่ายบ่อยๆนะครับ หรือพยายาม นำอาหารที่กินเข้าไปแล้วออกมาให้ไวที่สุดนะครับ คิดว่าทำให้น้ำหนักลดนะครับ หรือจะทำให้หน้าท้องแบนราบนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับผม เพราะว่าสิ่งที่ทำให้น้ำหนักลดลงนั้นนะครับไม่ใช่เป็นมวลไขมันแต่อย่างใดนะครับ แต่หากเป็นน้ำหนักที่ ออกจากร่างกายจะส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับ รวมถึงเสี่ยงเป็นริดสีดวงทวารด้วยนะครับ เพราะการขับถ่ายบ่อยๆนะครับหรือว่านานเกินไปนั้นนะครับ จะส่งผลให้การโป่งพองของ เส้นเลือดดำนะครับบริเวณทวารหนักนะครับเกิดการอักเสบ บวมพองได้นะครับ เพราะเกิดจากการใช้งานบริเวณนั้นมากเกินไปนะครับ จนเกิดการเสียดสี ซึ่งจะกลายเป็นริดสีดวงทวารหรือแม้กระทั่งการถ่ายเหลวนะครับ โดยไม่ต้องใช้แรงเบ่ง ก็เสี่ยงริดสีดวงทวารด้วยเช่นกันนะครับ เนื่องจาก การเข้าไปนั่งบนชักโครกนะครับบ่อยๆเกินไปจะทำให้ มีภาวะของการเบ่งถ่ายนะครับทำให้หูรูดเปิดนะครับเป็นการเพิ่มความดัน เพื่อให้มีการถ่ายอุจจาระออกมานะครับ อย่างไรก็ตามหากพบว่าเป็นริดสีดวงทวารควรพบแพทย์นะครับเพื่อวินิจฉัยระยะริดสีดวงทวารซึ่งการรักษาของริดสีดวงทวารนั้น ก็มีวิธีการรักษาที่ หลากหลายนะครับ ก็ฝากถึงท่านที่ ถ่ายบ่อยๆนะครับอุจจาระบ่อยๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงสาวๆที่ ยังมีความเชื่อที่ผิดๆด้วยนะครับที่ว่า กินเข้าไปแล้วต้องเอาออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผม ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับที่สุดของกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ We Coffee นะครับ กาแฟเพื่อสุขภาพ ที่อยู่ในใจของหลายๆท่านนะครับณปัจจุบันนี้นะครับเรามีตัวแทนจำหน่ายนะครับทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังมีตัวแทนจำหน่าย ในต่างประเทศอีกด้วยนะครับท่านสามารถ ติดต่อเข้าไปซื้อนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดนะครับกับตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับได้ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็ต่างประเทศได้เลยนะครับ หรือว่าท่านจะ inbox เข้ามาสอบถามติดต่อเข้ามาสอบถาม Coffee Man เองก็ดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้ข้อมูลนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง บทความอีกหนึ่งสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ที่ Coffee Man นำมาฝาก ทุกๆท่านนะครับ จะได้ดูแลสุขภาพกันไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ท้ายนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับในการทำงานในการใช้ชีวิตในการสู้ชีวิตกันด้วยนะครับ สุขภาพดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะครับ EP นี้ Coffee Man ลาไปก่อน สวัสดีครับ